สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดบ้านเก่าที่อิงฟ้า วราหะ เคยเช่าอยู่เดือนละ 400 แม้ลำบากแต่อบอุ่น เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ หลังจากเต๋าทีวีพูออกมาเผยข่าวว่าค่ายเพลงดังยื่นฟ้องนางงามนักร้องอิงฟ้า วราหะ เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 คิดค่าเสียหาย 1,000 ล้าน ก่อนที่ต่อมาทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์จะออกมาโพสต์ว่าอิงฟ้าได้รับหมายศาลแล้ว ส่วนจำนวนเงินที่โดนฟ้องคือ 1,200 ล้าน ขณะที่อิงฟ้าเองก็ได้โพสต์ข้อความสุดช้ำว่า วันที่ปล่อยให้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู วันที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเขาไปอยู่ไหน ไม่เคยมีการติดต่อ แต่วันนี้ติดต่อมาพร้อมกับ 1,200 ล้าน ยังเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ ล่าสุดอิงฟ้าได้โพสต์รูปบ้านเช่า 400 บาท สมัยที่เช่าอยู่กับครอบครัว เพื่อให้แฟนคลับได้เห็นว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นมันคือเรื่องจริง พร้อมบอกว่าต่อให้ในอนาคตมีบ้านหลังโต ก็จะไม่มีวันลืมบ้านเช่าหลังนี้ ความทรงจำดีๆที่สวยงาม ซึ่งสภาพบ้านเก่านั้นเป็นห้องแถวชั้นเดียวเก่ามาก บริเวณรอบๆห้องแถวเป็นป่า พอตกกลางคืนก็มืดสนิท สมัยนั้นจำได้ว่าอยู่เป็นครอบครัว4 คน นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังบอกอีกว่า เวลาที่เราประสบความสำเร็จและได้ย้อนกลับมาดูมันมีความสุข ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อก่อนลำบากแต่มันอบอุ่นมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ